เรื่องการบริหารจัดการน้ำกับสถานการณ์น้ำในอ่างเก็บน้ำนะคะ เราจะไปที่ท่านผู้อำนวยการโครงการชลประทานสงขลาคุณสุรพงษ์เจริญการยนต์ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผอ.ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ต้องบอกว่าพอเริ่มฤดูมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือหรือช่วงฝนเต็มตัวของภาคใต้ฝั่งตะวันออกเนี่ยนะคะ ประชาชนก็สนใจข้อมูลน้ำฝนน้ำท่านะคะ ตอนนี้สถานการณ์น้ำในอ่างเก็บน้ำแต่ละอ่างเนี่ยเป็นยังไงบ้างกับการบริหารจัดการน้ำสำหรับฤดูกาลมรสุมนี้เป็นยังไงบ้างคะเชิญค่ะค่ะ
ครับในส่วนสถานการณ์น้ำในปัจจุบันนะครับของอ่างเก็บน้ำขนาดกลางทั้ง 3แห่งนะครับของจังหวัดสงขลานะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เรามีอยู่3อ่างด้วยกันก็คืออ่างเก็บน้ำสะเดานะครับที่อำเภอสะเดานะครับ
ค่ะ อันนี้ก็คือลุ่มน้ำของอุตภเปานะคะค่ะค่ะ
ความ คือทั้ง3อ่างนี้อยู่ในลุ่มน้ำคลองอู่ตะเภาทั้งหมดเลยครับ
ค่ะค่ะค่ะ
ก็อ่างเก็บน้ำที่1ก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำคลองสะเดานะครับความจุของอ่างอยู่ที่ 56.741 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับณปัจจุบันนะครับมีปริมาณน้ำอยู่ที่ 22.278 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับคิดเป็น ร้อยละ 39.626% นะครับของความจุนะครับ
ค่ะ
อ่างที่2ก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำคลองหรานะครับที่อยู่ที่อำเภอคลองหอยโข่งนะครับความจุของอ่างนะครับ
ค่ะ
21.42 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับปัจจุบันมีน้ำอยู่ที่ 10.6 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับคิดเป็น 49.49 ของความจุนะครับแล้วก็อ่างที่3ก็คืออ่างเก็บน้ำคลองจำไหลก็อยู่ที่อำเภอคลองหอยโข่งเช่นกันนะครับความจุของอ่าง
ค่ะ ค่ะ
6 ล้านลูกบาศก์เมตรครับ ปัจจุบันมีน้ำอยู่ที่ 3.18 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับคิดเป็น 53% นะครับของความจุนะครับ
ค่ะ
ก็รวมๆแล้วนะครับทั้ง3อ่างเนี่ยความจุของอ่างอยู่ที่ 84.161 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับปัจจุบันมีน้ำอยู่ที่ 36.058 ล้านลูกบาศก์เมตรคิดเป็นนะครับปริมาณน้ำทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
42.75% ของความจุนะครับ
ค่ะ
ในอ่างเนี่ยก็ยังสามารถรับน้ำได้อีก 48.1 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับก็สามารถรับน้ำได้อีกถึง 57% ด้วยกันนะครับ
อืมค่ะค่ะ
ถ้าเทียบกับณเวลาเดียวกันตอนนี้กับปี ที่แล้วนะครับปี 63 นะครับปีนี้เราพร่องน้ำไว
อืม
้มากกว่าปีที่แล้วถึง 16% ปีที่แล้วณเวลาเดียวกันเนี่ยเรามีน้ำอยู่ที่อ่างประมาณ 59% ตอนนี้เราปีนี้เรา
อา ค่ะ
จาก การเตือนของกรมอุตุหรือ
ค่ะ
ร่องความกดอากาศต่างๆเนี่ยเราก็กังวลมากเราก็เลยพร่องน้ำเยอะสักนิดหนึ่งเลยเหลืออยู่ที่ 42.75% แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ยังกังวลในส่วนของว่าถ้าฝนน้อยมากก็เป็นห่วงในช่วงของฤดูแล้งที่จะถึงในปี
อืม ค่ะ
2565 แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังอยู่ในเกณฑ์การบริหารจัดการน้ำของเราอยู่นะครับ
อา ค่ะ หมายถึงว่าถึงจะพร่องน้ำมากกว่าปีที่แล้วแต่เราก็จะไม่พร่องมากจนเกินไปเพราะว่าถ้าเกิดน้ำมันไม่ได้มากอย่างที่คาดก็จะมีผลกระทบกับช่วงแล้งใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ครับผมถูกต้องครับผม
อ๋อค่ะ ค่ะทีนี้แสดงว่าพร่องน้ำนี่คือพร่องแล้วใช่ไหมคะท่านผอคะค่ะ
พร่องแล้วครับพร่องแล้วครับพร่องแล้ว
อ๋อค่ะค่ะ
เราถือว่าเราควบคุมให้อยู่ในเกณฑ์ซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าอยู่ใน
ค่ะ
เกณฑ์นั่นแหละแต่ว่ามันค่อนข้างต่ำสักนิดหนึ่งเพราะว่าเรากังวลว่าปีนี้จากฟังจากกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยว่าคาดว่าปีนี้จะมีฝนเฉลี่ย
ค่ะ
มากกว่าค่าเฉลี่ย
ค่ะ ค่ะ
5-10% นะครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้เราดูจากสถิติ สถานีวัดน้ำฝนของชลประทานเองนะครับจำนวน13สถานีด้วยกันเนี่ย โดยปกติค่าเฉลี่ยของนี่ไม่เกี่ยวกับของกรมอุตุนะครับในส่วนของชลประทานจังหวัดสงขลาค่าเฉลี่ยของเราอยู่ที่
ค่ะ
1,936 มิลลิเมตรต่อปีณปัจจุบันเนี่ยฝนตกลงมาแล้วที่
ค่ะ
1,139 มิลลิเมตร จะมีฝนจะห่างจากค่าเฉลี่ยอยู่ตรงนี้ประมาณ
อืม
800 มิลลิเมตรที่จะตกอีกตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 ธันวา
อ๋อ
ก็จะมีฝนตกถ้าตามค่าเฉลี่ยก็จะมาประมาณ800 มิลลิเมตร
800
ครับ
อืมค่ะค่ะ
แต่ถ้าฝนมากกว่าค่าเฉลี่ยก็ฝนนี้ต้องประมาณ 900 ถึง 1,000 มิลลิเมตร
ค่ะค่ะ
ที่เราคาดว่าฝนจะตกในช่วงนี้ตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 ธันวาครับ
ค่ะแต่ว่าอ่างสามอ่างก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของระบบบริหารจัดการน้ำในลุ่มน้ำคลองอุตภเปาทีเนี้ยระบบการบริหารจัดการน้ำในลุ่มน้ำคลองอุตภเปาเนี่ยมันประกอบด้วยส่วนไหนบ้างเวลาหน้าฤดูมรสุมแบบเนี้ยเราเวลาเราบริหารจัดการยังไงคะท่านผอคะค่ะ
ใช่ครับ การบริหารจัดการเราก็มีประตูระบายน้ำ2แห่งแล้วก็มีคลองระบายน้ำ
ค่ะ
นะครับร.1หรือคลองภูมินาถดำรินะครับซึ่งเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของรัชกาลที่
ค่ะ
9นะครับ
ค่ะ
เราใช้ประตูระบายน้ำคลองอุตภเปา นะครับซึ่งเป็นตัวควบคุมน้ำ และระบายน้ำที่คลองอุตภเปาแล้วก็มีคลองระบายเป็นมีประตูระบายน้ำหน้าควรนะครับซึ่งเป็นตัวควบคุมน้ำให้ระบายน้ำไปทางคลองร.1นะครับตัวนี้เป็นตัวควบคุมในการบริหารจัดการ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ซึ่งทางต้นน้ำเนี่ยเราก็มีระบบโทรมาตรที่ไว้ใช้ควบคุมหรือติดตามสถานการณ์นะครับเรามีสถา
อืม
นีวัดน้ำอยู่ที่บ้านวงกอง
อืมค่ะ
ที่ชลประทานเรียกว่า X173A บ้านวงกอง
ค่ะ
นะครับอันนี้ต้นน้ำที่อำเภอสะเดานะครับ
ค่ะ
แล้วก็ที่กลางน้ำเราก็มีสถานีวัดน้ำ X90 นะครับอยู่ที่บ้านบางศาลาอำเภอคลองหอยโข่ง
อืม ค่ะ
แล้วก็เราก็มาถึงประตูระบายน้ำทั้งสองแห่งซึ่งอยู่ ติดกันแต่ว่าเป็นตัวควบคุมน้ำที่จะแบ่งน้ำไปทางคลองอุตภเปาแล้วก็คลองร.1แล้วก็มีหาดใหญ่ในแล้วก็จะมีสถานีวัดน้ำที่
ค่ะ
X44 อีกหนึ่งแห่งนะครับ
ค่ะ
การบริหารจัดการน้ำนะครับคลองอุตภเปาเนี่ยเราสามารถรับน้ำนะครับรับน้ำได้ที่ 465 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ใน ในส่วนคลองระบายน้ำรอหนึ่งเนี่ยเราสามารถระบายน้ำได้ที่
ค่ะ
1,200 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้คลองรอหนึ่งเนี่ยเต็มศักยภาพเนี่ย 1,200 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีณปัจจุบันในคลองรอหนึ่งเนี่ย กำลังดำเนินการก่อสร้างอยู่ ผลงานก็ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วใกล้จะเสร็จแล้วครับ
อืม
แต่ว่าไม่เป็นอุปสรรคในการระบายน้ำเนื่องจากผลงานที่ยังไม่เสร็จเนี่ยมันก็จะเป็นในส่วนของคันคลองอะไรประมาณนั้นนะครับ
อ๋อค่ะ
ก็สามารถระบายน้ำได้อยู่ที่ประมาณ 1,000 ถึง 1,200 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
อืมค่ะค่ะบวกกับคลองอู่ตะเภา
นะครับ เราก็จะบริหารจัดการน้ำด้านบนเนี่ยฮะนะโดยการแบ่งน้ำไปที่คลองอู่ตะเภาส่วนหนึ่งแล้วก็หลักๆแล้วเราก็จะให้ระบายไปทางคลองรอหนึ่งซึ่งสามารถรับน้ำได้ณปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
1,000 ถึง 1,200 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเป็นตัวบริหารจัดการน้ำนะครับ
อ๋อ อืมค่ะค่ะเพราะฉะนั้นเพราะว่างานของการขยายศักยภาพคลองร1เนี่ยก็เหลืออยู่นิดหน่อยแล้วก็ตอนนี้ถือว่า ในช่วงมรสุมนี้เนี่ยก็คือเพราะถึงจะงานมีงานอยู่นิดหน่อยที่ไม่เสร็จแต่ว่าก็พร้อมสำหรับการระบายน้ำแล้วก็อยู่ในระบบการระบายน้ำบริหารจัดการระบายน้ำของชลประทานอยู่แล้วใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับถูกต้องครับ
ค่ะ ค่ะค่ะที่ลุ่มน้ำอื่นล่ะคะลุ่มน้ำอื่นล่ะคะเหรอคะค่ะ
ที่ลุ่มน้ำอื่นนะครับลุ่มน้ำคล
ค่ะ
องภูมิคลองรัตภูมินะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ระดับน้ำเราก็ยังถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ปกติอยู่นะครับเรามีอาคารชลประทานหลักที่ ลุ่มน้ำคลองภูมิที่คลองรัตภูมิเนี่ยก็คือฝายชมวง
ค่ะ ค่ะ
นะครับฝายชมวงตอนนี้ระดับน้ำต่ำกว่าตลิ่งอยู่ที่ประมาณ1 เมตรนะครับ แล้วก็
อืม
จากที่สถานการณ์ที่ผ่านมาแนวโน้มน้ำก็จะเริ่มลดลงฝนช่วงนี้เริ่มน้อยเราตอนนี้เราเปิดอาคารชลประทานเกือบทุกแห่งนะเพื่อให้ระบายน้ำลงสู่ทะเลช่วงนี้เราถือว่าฝนกำลังจะมาพอฝนจะมาเนี่ยเราก็พยายาม
อืม อ๋อ ค่ะ ค่ะ
พร่องน้ำในคูคลองธรรมชาติช่วยอีกทางหนึ่งด้วยครับ
อ๋อค่ะค่ะ
ส่วน
ทางเทพาล่ะคะแล้วก็ทางคาบสมุทรล่ะคะค่ะค่ะ
เทพา เนี่ยเราไม่มีอาคารควบคุมหลักหรอกครับ
ค่ะ
ตรงนี้เพราะว่าเป็นในคลองเทพาเนี่ย เรายังไม่มีคลองไม่มีอาคารหลัก
ค่ะ
แต่ที่คาบสมุทรสทิงพระเนี่ยระดับน้ำที่หน้าโรงสูบ ระโนดนะครับก็ยังต่ำกว่าตลิ่งอยู่ที่1
ค่ะ
เมตร
อืม
1.04 เมตรด้วยกันนะครับแต่ว่าที่ระโนดตรงนี้แนวโน้มน้ำก็จะ
อ๋อ
สูงขึ้น
อา
นะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าน้ำด้านเหนือก็จะไปลงทางในส่วนของ
ค่ะ ค่ะ
ริมฝั่งทะเลอยู่แล้วนะครับ
ค่ะค่ะ
ในทุ่งระโนดนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ส่วนที่ลุ่มน้ำคลองนาทวีเราก็จะมีอาคารของชลประทานหลักๆก็มีประตูระบายน้ำที่ปักปิงที่อำเภอนาทวีนะครับแล้วก็มีประตูระบายน้ำ
ค่ะ
จะนะที่อำเภอจะนะนะครับตอนนี้สถานการณ์ น้ำก็แนวโน้มลดลงซึ่งต่ำกว่าตลิ่งอยู่ประมาณ 1.7 เมตรด้วยกันณปัจจุบัน
อืม
ณตอนนี้นะครับ
ค่ะค่ะนอกจากนั้นเราต้องเตรียมวัสดุอุปกรณ์เครื่องจักรอะไรในโซนไหนเป็นพิเศษไหมคะจะเป็นทาง
อ๋อก็ครับ
จะนะไหมคะหรือทางไหนคะที่อาจจะต้องเตรียมในจุดที่เกิดปัญหาซ้ำๆอย่างเงี้ยค่ะมีไหมคะค่ะ
คือ ใช่ครับคือตอนนี้ในส่วนของชลประทานเองนะครับก็เราก็จะแบ่งหน้าที่ควบคุมกันอยู่ในส่วนของโครงการชลประทานสงขลาเนี่ยก็จะดูแล12
ค่ะ
อำเภอนะครับในส่วนอีก4อำเภอคาบสมุทรสุจินพระเนี่ยก็จะดูแลโดยโครงการส่งน้ำลุ่มสารโนดกระแสสินนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
เราทั้งสองเราก็ทั้งสองหน่วยงานเนี่ยก็คือเป็นหน่วยงานในสังกัดกรมชลประทานทั้งคู่แหละครับแต่ว่าผมจะบอกภาพรวมเลยแล้วกันนะครับว่าตอนนี้เรามีแผนในการเตรียมเครื่องจักรเครื่องมือยังไงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เราเตรียมมีแผนในการเตรียมเครื่องจักรเครื่องมือก็คือเครื่องสูบน้ำเนี่ยที่ชลประทานสงขลาเตรียมไว้ประมาณ17เครื่องด้วยกันและที่ทุ่งระโนดเนี่ยก็จะ21เครื่อง
อ๋อ
นะครับ เครื่องผลักดันน้ำเนี่ยก็จะเตรียมไว้ในส่วนของโครงการชลประทานสงขลาเองเนี่ย86เครื่องด้วยกันนะครับแล้วที่
ค่ะ
โครงการระโนดก็จะเตรียมไว้ที่45เครื่องนะครับรวมๆแล้วเราเตรียมในส่วนของจังหวัดสงขลาเนี่ย
ค่ะ
เครื่องสูบน้ำอยู่ที่38เครื่องด้วยกันแล้วก็เครื่องผลักดันน้ำที่131เครื่องด้วยกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
ก็จะประจำอยู่ในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เสี่ยงโดยทั่วไปอะทั่วทุกอำเภอนะครับทุกชุมชนนะครับ
ค่ะ ค่ะเพราะว่าต้องถือว่านี่ก็เพิ่งเริ่มต้นฤดูกาลเท่านั้นเองนะคะอันนี้นะคะ
ใช่ครับ
ค่ะแล้วก็ฟังจากที่ท่านผอบอกก็คืออย่างเรื่องในลุ่มน้ำคลองอุตภเปาในการพร่องน้ำในอ่างเราก็พร่องไปมากกว่าปีที่แล้วด้วยซ้ำไปนะคะแล้วก็เดี๋ยวคิดว่าพอช่วง
ครับ
เข้าสู่สักกลางพฤศจิกายนคือตอนนี้ฝนก็ยังดูไม่ได้มีอะไรที่น่ากังวลนะคะยังไม่ได้มากอะไรนะคะแต่ว่าคิดว่าเดี๋ยวพอช่วงหลังจากนี้หรือกลางเดือนพฤศจิกายนเนี่ยอาจจะได้มีโอกาสได้คุยกันอีกนะคะท่านผอคะค่ะเอาละค่ะ
ครับยินดีครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะค่ะสวัสดีค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับขอบคุณครับครับครับสวัสดีครับ